กล้าสั้นสั้น เบิ่งดู สั้นๆ ซะ สิพอนาบ่น้อ กล้าตาเดียวนี่ ผู้ใดเหลือก็จ่งไว้ให้นำแหน่เด้อ นานั่งยังตั้งบักหลาย กล้าจักสิพอบ่พอ นั่งคิดนั่งอ่านอยู่นี่ เบิ่งแหน่ เขียวงามโพดกล้า แต่ว่าหางสั้นนั่นติ สิได้เอายางฮัดเอาเด้พี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเอา สิได้เอายางฮัดเอานั่นล่ะ <laughs> เบิ่งแหน่ น้อยๆ สั้นๆ ซะ เบิ่งดู หมู่เขายาวเบิด มันเป็นนำกล้าบ่ ซั่นเด้ มันคือบ่ยาวนำหมู่ หมู่ยาวดำเบิดแล้ว แล้วเบิดแล้ว ซุมยาวน่ะ ยังแต่เหี่ยนๆ นี่ล่ะ โอ้ย ผู้ใดมีกล้ายาวก็เอิ้นแหน่เด้อ เบิ่งสิ เฮ็ดให้เบิ่ง มันเป็นจั่งใด มันบ่ยาวแหม มันเป็นจั่งใด มันคือจั่งสั้นแท้ เอามาแล้วนี่ ยาง นี่ สิมาหัดมัดกล้า มันมัดบ่ได้ มันอันนั่นบ่ได้ มันอัน เบิ่งแหน่ เทิงขาดหัวโกนบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเอาน้อ กล้าแฮงน้อย กล้าแฮงน้อย แฮงเฮ็ดออดปอดอยู่ เฮ็ดจั่งใด เอายางฮัด ฮัดจั่งใดเนาะ ก็บ่เคยหลกกล้า บ่เคยเอายางฮัดกล้าจักเทื่อเนาะ เคยแต่เอาไม้ตอก เฮ็ดจั่งซี้บ่ มันสิได้บ่ล่ะนี่ มันสิบ่หลุดติ โอ้ ฮัดบ่เป็นแล้ว โอ้ย ไม้ตอกอยู่ไสเนาะบาดนี้ บ่ได้ดอกเด้อ ไม้ตอกอยู่เฮียนก็บ่ได้เอามาบาดที่นี่ เฮ็ดแนวใดล่ะบาดนี้พี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใด จั่งค่อยสิเฮ็ดเป็น เอายางฮัดมันก็เป็นบ่อยู่ มันก็เป็นยืดๆ เนาะ เห็นแล้วเฮาบ่เคยเอายางฮัดเนาะ ลูกชายว่าไปซื้อยางมาฮัดเอาเด้อแม่ว่าซั่น แม่ก็ไปซื้อเอาคักแน่ ทอบก็บ่ลงแหมพี่น้องเอ้ย กล้าน้อยเนาะ ทอบก็ติดมือ โอ้ย จักสิว่าเพลงหยังเนาะ เนี่ย มากล้าเฮ็ดปูดๆ ปีดๆ อยู่ โอ้ยเนาะ เอาตามนี้แหละพี่น้อง